สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราเริ่มต้นการเดินทางสู่ชีวิตที่กลมกลืน และสงบสุข ในบทเรียนนี้เราจะสำรวจหลักธรรม และแนวปฏิบัติที่สามารถช่วยให้เราอยู่อย่างสงบสุขนั้น เรามาดำดิ่งกันเลยนะครับ การมีปัญหาในชีวิตอาจทำให้คุณรู้สึกจับต้นชนปลายไม่ถูกและบางทีสิ่งสุดท้ายที่คุณอยากจะทำก็คือเผชิญหน้ากับมัน แต่โชคยังดีที่การรับมือและการจัดการกับปัญหานั้น เป็นสาขาวิชาที่มีการศึกษาค้นคว้าเป็นอย่างดี และมีขั้นตอนทางกระบวนการคิดอารมณ์ และพฤติกรรมมากมายที่คุณสามารถนำมาปรับใช้เพื่อให้เผชิญหน้ากับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป วิธีการที่หนึ่งครับยอมรับและเข้าใจปัญหารับรู้ปัญหาคุณอาจจะอยากหลีกหนีสิ่งที่ก่อปัญหาให้กับคุณแต่การหนีปัญหาไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเลย เพราะฉะนั้นคุณควรยอมรับว่ามีปัญหาเกิดขึ้นจริง และตั้งคำถามกับตัวเองถึงปัญหานี้ผลลัพธ์ของปัญหานี้คืออะไรมีใครเกี่ยวข้องกับปัญหานี้บ้าง ถ้าคุณไม่คิดว่าคุณมีปัญหาแต่ทุกคนบอกคุณว่ามีปัญหาเกิดขึ้น พยายามคิดให้ดีว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าคุณไม่สามารถยอมรับได้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นคุณก็อาจจะปฏิเสธหัวชนฝาเช่นถ้าคุณไม่อยากจะยอมรับว่าสมาชิกในครอบครัวที่คุณสนิทด้วยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดคุณก็อาจจะหาข้อแก้ตัวให้กับพฤติกรรมของเธอร่ำไปแม้ว่าการปฏิเสธไม่ยอมรับความจริงบางครั้งอาจจะดีกับคุณในแง่ของการป้องกันทางจิตแต่ในกรณีอื่นๆมันอาจทำให้คุณเลี่ยงที่จะรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น ที่จริงแล้วการหนีปัญหามักจะทำให้ปัญหาแย่ลง และไม่ได้ช่วยให้คุณสบายใจได้นานการหนีปัญหาเป็นการสร้างวงจรความเครียดให้คงอยู่ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าคุณยังแบกมันไว้ในใจตอนละอดว่ากันว่าการหลีกหนีความจริงสักครู่บ้างครั้งบ้างคราวก็ดีกับตัวเราเหมือนกัน ถ้าคุณรู้สึกกอไม่ไหวแล้ว และเครียดมากพักก่อน ดูรายการทีวีหรืออ่านหนังสือหรือทำงานอดิเรกที่คุณชอบคุณสามารถปลีกตัวออกมาและปล่อยใจให้ล่องลอยได้ อย่ากระต่ายตื่นตูมกระต่ายตื่นตูมคือการคิดไม่เป็นเหตุผล เช่น การทำให้ปัญหาดูแย่ลง ด้วยการคิดอะไรเกินจริง เช่น คุณอาจจะคิดว่าการสอบตกหนึ่งวิชาหมายความว่าคุณจะไม่มีวันได้งานดีๆทำแน่นอกจากนี้กระต่ายตื่นตูม ยังหมายถึงการคิดแบบขาวกับดำด้วย เช่นถ้าฉันไม่แก้ปัญหานี้และก็ชีวิตฉัน ต้องจบเหแน่ๆ คุณสามารถเลี่ยยงไม่ให้ตัวเองงอเป็นกระต่ายตื่นตูมได้ด้วยการรู้ตัวเวลาที่คุณเริ่มคิดดุดฟุ้งซ่านโดยคุณจะต้องคอยจับตาดูความคิดของตัวเอง และพยายามตรวจสอบว่าความคิดนั้นถูกต้องหรือไม่คุณสามารถจับตาดูความคิดของตัวเองได้ด้วยการจำไว้ว่าคุณจะต้องคิดถึงความคิดแล้ว ถามตัวเองว่าคนอื่นเขาคิดอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่าแล้วคุณคิดว่าความคิดนั้นมันถูกต้องไหม นึกถึงต้นตอของปัญหาคุณเริ่มสังเกตเห็นปัญหานี้เป็นครั้งแรก ตั้งแต่เมื่อไหร่บางครั้งคุณอาจจะไม่สังเกตปัญหานี้มาก่อน จนกระทั่งมันเกิดขึ้นมานานแล้ว กรณีนี้เกิดขึ้นได้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปัญหาของคุณเกี่ยวข้องกับคนอื่น เช่นน้องสาวของคุณเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมานานแล้วก่อนที่คุณจะได้ทันสังเกต ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้ว่าปัญหาเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ลองนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ต้นตอของปัญหาอาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้น เช่นถ้าเกรดที่โรงเรียนเริ่มจะตกลง หลังจากที่พ่อคุณออกจากบ้านไปก็เป็นไปได้ว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องการปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลงนี้ ปรับมุมมองส่วนใหญ่แล้วปัญหาของคุณจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย คุณยังมีชีวิตต่อไปได้แม้จะมีปัญหานี้เกิดขึ้นทุกปัญหา ถ้าไม่มีทางออกก็สามารถมองในมุมอื่น ที่ทำให้คุณเห็นได้จริงๆว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลย เช่นถ้าปัญหาของคุณคือคุณไม่สามารถจัดการตัวเอง ให้ไปถึงโรงเรียนทันเวลาได้เปลี่ยนนิสัยเล็กน้อย หรือจัดการหาวิธีเดินทางเสียใหม่ แค่นี้ก็เปลี่ยนสถานการณ์ได้แล้วบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นความพิการถาวร หรือการเสียชีวิตของคนรักแต่คุณสามารถเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่กับมันและมีความสุข หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นได้นอกจากนี้ให้จำไว้ด้วย ว่าคนเรามักคิดว่าเหตุการณ์ร้ายๆจะทำให้เรารู้สึกแย่มากๆ นานกว่าระยะเวลาที่มันจะทำให้เรารู้สึกแย่ได้จริงๆ การบอกตัวเองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ไม่ได้หมายความว่าปัญหาของคุณมันไม่ใช่ปัญหาจริงๆ หรือไม่สำคัญแต่เป็นการช่วยให้คุณเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่ว่าจะแก้ไม่ได้ โอบกอดความท้าทายคุณอาจจะมองว่าปัญหาเป็นเรื่องลบหรือมองว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้แสดงความสามารถในการรับมือกับปัญหาก็ได้เช่นถ้าคุณสอบตกหนึ่งวิชาคุณอาจจะมองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่และซึมเศร้าไปกับมันหรือคุณอาจจะโอบกอดความท้าทายที่ปัญหามอบให้การที่คุณสอบตกเป็นการบอกว่าคุณต้องพยายามมากขึ้นหรือเรียนรู้กลยุทธ์การเรียนและการวางแผนใหม่ๆเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จคุณสามารถใช้ปัญหานี้เป็นโอกาสที่จะได้ฝึกฝนทักษะเหล่านั้นได้การรับมือกับปัญหาและการแก้ไขปัญหาทำให้คุณมีความสามารถมากขึ้นและยังเห็นอกเห็นใจคน ที่มีปัญหามากขึ้นด้วย วิธีการที่สองครับแสดงออกว่าคุณมีปัญหาเขียนปัญหาลงไปเอาปากกาเขียนปัญหาลงไปในกระดาษวิธีนี้จะช่วยให้ปัญหาดูจับต้องได้มากขึ้นและคุณก็มีแนวโน้มที่จะพยายามแก้ไขปัญหามากขึ้นเมื่อปัญหาถูกเขียนลงในกระดาษและจ้องหน้าคุณอยู่ เช่นถ้าปัญหาของคุณคือมีเงินไม่พอ ก็ให้คุณเขียนปัญหานั้นลงไป นอกจากนี้คุณยังสามารถเขียนในของปัญหาที่จะช่วยย้ำให้คุณเห็นถึงประเด็นของปัญหามากขึ้นและกระตุ้นให้คุณแก้ปัญหานั้นในแง่ของการมีเงินไม่พออาจจะเป็นเพราะว่าคุณเครียดก็เลยไม่สามารถพอใจในสิ่งที่คุณอยากจะพอใจได้ถ้าปัญหาไม่ใช่เรื่องส่วนตัวให้แปะรายการไว้ในที่ที่คุณเห็นเพื่อที่คุณจะได้ไม่ลืมแก้ไขมันเช่นคุณอาจจะแปะไว้ที่ตู้เย็นก็ได้ พูดคุยถึงปัญหาเล่าทุกรายละเอียดเกี่ยวกับปัญหาให้คนที่คุณไว้ใจเล่าข้อมูลต่างๆให้ฟังเช่นเพื่อนคนในครอบครัวครูหรือพ่อแม่อย่างน้อยมันก็ช่วยให้คุณเครียดน้อยลงได้สิบนอกจากนี้เขาหรือเธออาจจะสามารถให้คำแนะนำที่คุณไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้ ถ้าคุณกำลังจะเข้าไปคุยกับคนอื่น ที่มีปัญหาแบบเดียวกัน คุณต้องรู้กาลเทศะด้วยให้เธอรู้ว่าคุณแค่อยากมาเรียนรู้เพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นได้เช่นเดียวกัน ยอมรับความรู้สึกของตัวเองความรู้สึกของคุณสามารถเป็นแนวทางที่บอกให้คุณรู้ว่าการแก้ปัญหาของคุณเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญแม้จะเป็นความรู้สึกด้านลบก็ตามเช่นถ้าคุณรู้สึกกระวนกระวายใจหรือโกรธแทนที่จะพยายามบอกปัดความรู้สึกเหล่านั้นแล้วซ่อนไว้ข้างในให้รับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านั้นและหาที่มาของมันไม่แน่ว่าการพบแหล่งที่มาของความรู้สึกอาจช่วยให้คุณเจอทางออกของปัญหาด้วยก็ได้ เป็นเรื่องปกติที่คุณจะรู้สึกไม่พอใจโกรธกังวลตราบเท่าที่คุณรู้ว่าการไม่พอใจโกรธหรือกังวลนั้นไม่ได้ช่วยคุณแก้ปัญหาคุณจะแก้ปัญหานี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำแต่อารมณ์เหล่านี้ก็ยังช่วยให้คุณตระหนักได้ว่าคุณมีปัญหาและยังช่วยบอกที่มาของปัญหาได้ด้วย วิธีที่จะช่วยให้ใจเย็นใจเย็นเวลาที่คุณรู้สึกไม่พอใจก็เช่นกำหนดลมหายใจเข้าออกนับหนึ่งถึงสิบหรือมากกว่าถ้าจำเป็นค่อยๆพูดปลอบใจตัวเองบอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ออกมาดี พบนักบำบัดถ้าปัญหาของคุณเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตหรือความเป็นอยู่ที่ดีหรือมีผลต่ออย่างใดอย่างหนึ่งลองค้นหาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตและนัดเวลาผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้สามารถช่วยคุณรับมือกับปัญหาและแก้ไขปัญหาของคุณได้คุณสามารถเข้าเว็บไซต์ของโรงพยาบาลและคลินิกต่างๆเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตได้ วิธีการที่สามครับหาวิธีแก้ไขปัญหาศึกษาปัญหาปัญหาหลายเรื่องเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไปมากพอที่จะมีรายละเอียดเขียนไว้ ในอินเทอร์เน็ตมากมายคุณอาจจะหาข้อมูลจากในวารสารหรือกระทู้ตามเว็บไซต์ต่างๆไม่ว่าปัญหาที่คุณประสบจะเป็นปัญหาด้านพฤติกรรมการเงินเรื่องเรียนหรือเรื่องอื่นๆปัญหาส่วนใหญ่มักเขียนไว้ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ลองคุยกับคนที่เคยผ่านปัญหาคล้ายๆกันหรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของคุณเช่นถ้าปัญหาของคุณเกี่ยวกับเรื่องเรียนให้พูดคุยกับอาจารย์หรือนักเรียนคนอื่นๆที่เคยเรียนวิชาหรือคอร์สที่คุณกำลังมีปัญหามาแล้วการเข้าใจว่าปัญหาเกิดขึ้นได้อย่างไรอาจช่วยให้คุณเผชิญหน้ากับปัญหาได้ดีขึ้นการเปลี่ยนจุดสนใจไปที่การแก้ปัญหาช่วยลดแนวโน้มที่จะเกิดอารมณ์ที่เป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหาเช่นความรู้สึกผิดและความวิตกกังวลซึ่งสามารถขัดขวางทักษะและความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณได้ หาผู้เชี่ยวชาญถ้าปัญหาของคุณเกี่ยวข้องกับบางอสิ่งบางอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญสามารถช่วยคุณได้ให้หาผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆมาสักคนหนึ่งเช่นถ้าปัญหาของคุณคือคุณคิดว่าคุณอ้วนมากเกินไปและอยากจะลดน้ำหนักคุณสามารถขอความช่วยเหลือจากนักโภชนาการหรือเทรนเนอร์ด้านรูปร่างได้ คำแนะนำที่คุณได้รับต้องมาจากผู้เชี่ยวชาญที่มีใบประกอบวิชาชีพในสาขานั้นๆซึ่งเป็นการรับรองว่าพวกเขามีทักษะที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหาของคุณโดยเฉพาะบางคนก็อาจจะอ้างว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญถ้าพวกเขาไม่มีหนังสือรับรองอย่างถูกต้องแล้วและก็เป็นไปได้ว่าพวกเขาไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ มองคนอื่นที่เคยเจอปัญหาเดียวกันกับคุณนึกถึงคนที่เคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคุณมาก่อนและดูว่าพวกเขาแก้ปัญหาอย่างไรแล้ววิธีเดียวกันนี้ใช้ได้ผลกับคุณหรือไม่เช่นถ้าคุณกำลังต่อสู้กับการติดเหล้าคุณสามารถเข้าร่วมพบปะพูดคุยกับกลุ่มผู้ติดสุรานิรนามเพื่อให้รู้แนวทางของคนที่สามารถเลิกเหล้าได้สำเร็จว่าทำอย่างไรเขาถึงเลิกเหล้าได้สนิท ลองถามพวกเขาว่าพวกเขารับมือและแก้ไขปัญหาที่คุณมีได้อย่างไรคุณอาจจะพบว่าตัวเองมัวแต่จมอยู่กับปัญหามากเกินไปจนมองไม่เห็นทางแก้ที่มีอยู่ตรงหน้าแต่คนอื่นกลับเห็นมันก็ได้ ระดมสมองหาวิธีแก้ปัญหาเขียนรายการวิธีแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้คิดว่าคุณควรเริ่มจากตรงไหนคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครได้และสิ่งที่คุณต้องใช้ในการแก้ปัญหามีอะไรบ้างคุณต้องคิดทางแก้ออกมาเยอะๆและอย่าตัดสินวิธีแก้ปัญหาขณะที่คุณกำลังคิดถึงมันเขียนทุกอย่างที่แวบเข้ามาในหัวลงไปแล้วค่อยประเมินว่าวิธีไหนดีหรือไม่ดีทีหลัง พิจารณาองค์ประกอบของปัญหาปกติแล้วปัญหาจะไม่ได้ตั้งอยู่ปัญหาเดียวโดดๆแต่จะมีผลที่ตามมาและมีผลกระทบต่อชีวิตด้านอื่นของคุณด้วยส่วนไหนของปัญหาที่คุณคิดว่าควรพิจารณาเป็นอันดับแรก เช่นถ้าปัญหาของคุณคือคุณไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวพักร้อนเลยปัญหาย่อยของคุณอาจจะเป็นเพราะว่าคุณหาเวลาปลีกตัวจากงานแทบไม่ได้เลยและคุณก็เก็บเงินสำหรับไปเที่ยวพักร้อนแทบไม่ได้ คุณอาจจะแยกปัญหาย่อยออกจากกันคุณอาจจะรับประทานอาหารนอกบ้านให้น้อยลงไปพร้อมๆกับการเข้าไปคุยกับหัวหน้าว่าคุณเหนื่อยกับงานมากและอยากจะลาพักร้อนสักหนึ่งสัปดาห์คุณอาจจะบอกด้วยว่าการได้รับอนุญาตให้ไปพักผ่อนเติมพลังสุดท้ายแล้วจะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาว ประเมินวิธีแก้ปัญหาของคุณถามคำถามที่อาจช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าคุณจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้หรือวิธีอื่นให้คุณถามตัวเองว่า วิธีแก้ปัญหานี้จะช่วยให้คุณแก้ปัญหาได้จริงๆหรือเปล่าวิธีแก้ปัญหามีประสิทธิภาพมากแค่ไหนเมื่อคำนึงถึงเวลาและสิ่งที่ต้องใช้อื่นๆคุณจะรู้สึกอย่างไรที่เลือกแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้แทนที่จะเป็นอีกวิธีหนึ่งสิ่งที่ต้องเสียไปและประโยชน์ที่จะได้มาจากวิธีแก้ปัญหานี้คืออะไรที่ผ่านมามีใครเคยแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้สำเร็จหรือเปล่า ลงมือทำตามแผนเมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องการทำอะไรและคุณก็รวบรวมสิ่งที่จะช่วยยอแก้ปัญหาของคุณแล้ว ให้ลงมือแก้ปัญหาและเผชิญหน้ากับปัญหาต่อไปถ้าวิธีแรกไม่ได้ผลให้ลองใช้วิธีสำรองหรือกลับไปตั้งหลักวางแผนแก้ปัญหาใหม่สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องสู้ต่อไปจนกว่าคุณจะเอาชนะปัญหาได้สำเร็จ ขณะที่คุณกำลังทำตามแผน ให้รางวัลตัวเองเวลาที่คุณประสบความสำเร็จเล็กๆเพื่อที่คุณจะได้มีกำลังใจทำตามแผนต่อไปเวลาที่ปัญหามันเริ่มยากพยายามกลั้นใจไม่ให้หนีปัญหาถ้าแผนที่คุณวางไว้แก้ปัญหาไม่ได้จำไว้ว่าอย่ากระต่ายตื่นตูมแค่เพราะวิธีแก้ปัญหาวิธีหนึ่งไม่ได้ผลไม่ได้หมายความว่าวิธีอื่น จะแก้ปัญหาของคุณไม่ได้ บทความนี้ร่วมเขียนโดย Trudi Griffin LPC MS Trudi Griffin เป็นผู้ให้คำปรึกษามืออาชีพที่มีใบอนุญาตในวิสคอนซิน เธอได้รับปริญญาโทด้านการให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพจิตจากมหาวิทยาลัยมาร์เก็ตในปี สองพันสิบเอ็ด บทความนี้ถูกเข้าชม หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบหก ครั้งการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เป็นการเดินทางอย่างต่อเนื่องที่ต้องใช้ความอดทนความเข้าใจและการฝึกฝนด้วยการปลูกฝังสันติภาพภายในหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์เชิงบวก และขยายสันติสุขสู่โลก เราสามารถสร้างความแตกต่าง ที่มีความหมาย ในชีวิตของเราและชีวิตของผู้อื่นได้ครับ